สวัสดีครับพบกับผมกบวังน้อยนะครับกับรายการ China Machine on the Run ฮะวันนี้พาทุกท่านลงบ่อทรายครับ พามาดูรถขุดสุดหล่อ สองตัวครับ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็น จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ทำงานฮะ นะครับตรงนี้อยู่ตรงนี้สองตัวนะครับทั้งหมดในบ่อเนี่ยมีอยู่สี่ตัวฮะตัวสองหนึ่งห้านะครับ สองตัวนี้ก็กำลัง ทอยทรายขึ้นมานะครับช่วยกันช่วยกันนะฮะ ก็เดี๋ยวพา walk around ครับเดินดูบรรยากาศนะฮะ ภายในบ่อทรายนะฮะวันนี้วันที่สามสิบธันวา สองห้าหกสี่ครับวันสุดท้ายของการทำงานของปีนี้ครับ เลยพามาดูบรรยากาศนะฮะ นะครับ จะเตรียมนะฮะตอนนี้โหงาน หน้าหน้างานบ่อทรายบ่อดินนี่งานเพียบเลยนะทำกันไม่ทันนะฮะเพราะนั้นต้องจะเตรียมกันไว้เลยนะครับ นะก็เดี๋ยวมาดูลีลากันนะฮะ นะ สองมังกรนะฮะ นะ มาพังงาดฟ้าอยู่ ที่วังน้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา มาดูกันนะนะครับนะตัวนี้ก็ โอ้โหพร้อมลุยเลยนะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ก็เป็น Isuzu นะ หก บี จี หนึ่ง ที อาร์ ครับเป็นเครื่อง Direct ครับ Turbo Charge นะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองแรงม้าครับ ช่วงล่างก็เป็น ไบแท็กขนาดแปดสิบเซนครับ roller แปดลูก carrier สองลูกนะครับ ช่วงล่างนี่ถือว่าใหญ่เลยนะฮะ X-Frame นี่ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ยืนดีฮะเดินดีฮะ พร้อมลุยเลยนะครับ มุงกีก็ขนาดหนึ่งคิวนะ ครับตัวนี้มาพร้อมลายแยกด้วยนะมีมีลาย piping ติดตั้งพร้อมมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นตัวที่ full option เลยนะ ทั้งสองตัวเลยนะครับก็ มาดูลีลาการทำงานแล้วกันนะถือว่าทำงานไวนะ ทำงานไวนะ นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยว ให้ดูกันเพลินๆแล้วกันนะฮะไม่ต้องพูดอะไรมากรู้จักกันดีแล้วนะครับเจ้าสองตัวนี้เนาะ นะครับ อ่าอย่างที่บอกในบ่อนี้มีทั้งหมดอยู่ สี่ตัวนะ ลงมาที่บ่อสองตัวอยู่ที่ตาชั่งตัวหนึ่งนะ กำลังเคลียร์ทางอยู่อีกตัวหนึ่งครับก็ถือว่า สุดยอดเลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะฮะ ดูลีลาการตักขึ้น นะ ขึ้นดัมนะนะครับเดี๋ยวเอาไป กองสต็อกไว้นะครับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ